เดี๋ยวเราไปตลาดมังวอนกันครับทุกคน
มันคืออะไร
มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ วันนี้เป็นคิมบับนะฮะ Mix everything <laughs> Cannot โอ้หมดนี่
เออ
ไม่ถึง300
เออ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะฮะวันนี้นะครับวันจะพาทุกคนไปตลาดหนึ่งที่เป็นแบบเส้นตรงยาวๆเลยซึ่งคนไทยอ่ะแบบยังไม่ค่อยรู้จักก็เดี๋ยวเราไปตลาดมังวอนกันครับทุกคนไป
เดินทางด้วย
ด้วยบัสไหมล่ะ
เนอะ
เดี๋ยวหลงป่ะ
รถไฟเหอะสามสถานีเอง
ไป ฮะ
นั่งไม่กี่สถานี
3ครับ หรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนนะไม่ชัวร์
สาม
3 แต่ต้องไปเปลี่ยน2
สถานี อ้าวเหรอสองเปลี่ยนหนึ่งเหรอ
เปลี่ยนนี่
มีจุดตัดเหรอ
ไปเปลี่ยนที่ ฮับจง
ฮัดจ่อง
ไป mangwon ที่จริงเดินได้นะเนี่ยปุ๊บเนี่ยเดินข้ามไปแป๊บเดียวปุ๊บเลย
หา
หา mangwon market ไม่เจอเดี๋ยวถามคนแถวนี้แล้ว
ตลาดไม่เจอ
ทำพนักงานไหม
โตเกียว mangwon market mangwon market โอเดะ คามิดา ไปทางนู้นครับ
เขาเหมือนกลัวเราเนอะ
อะไรนะ
เขาเหมือนกลัวเรา
ทำไมหน้าตาบอลน่ากลัวทุกคน บอลได้เป็นคำๆดูซีรีส์มา ก็โชกิโอก็ ขอโทษนะครับ mangwon market ก็คือชื่อโอดิโซก็อยู่ไหนแค่นั้นแหละพูดได้แค่นั้นแหละ อันนี้อะไรอ่ะซาลาเปาเหรอ ยองเซโอ
One more?
ฮานาฮานา นี่
3 ชิ้น 2,500
อ๋อ3 ชิ้น 2,500 What is it? Red bean ฮานาฮานาฮานา ยังไม่ถึงตลาดเลยนะฮะก็แวะซาลาเปาซะแล้วครับทุกคนที่สั่งมาก็จะมีไส้หมูแล้วก็ไส้หมูกิมจิแล้วก็ไส้ ถั่วแดง ตอนนี้ค่อนข้างร้อนเห็นเขามีน้ำจิ้มมาด้วยแล้วก็มีเหมือนไชเท้าสีเหลืองอ่ะน่าจะกินแบบตัดเลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวบอลลองชิมดู โอ้ เหมือนโดยากิป่ะ ร้อนมากเลยอ่ะตายแน่ ก็ถั่วแดงปกติ แต่ว่า เนื้อของซาลาเปานุ่มมาก นี่นะครับเป็นไส้หมูสับนะฮะ เขาเหมือนใส่อะไรคอลลาเจนเลยเหรอ หรืออะไรดูดิเม็ดใสๆอ่ะ อยากชิมอันที่เป็นใสๆดูเหมือนคอลลาเจนก่อนนะ
ที่ว่าเป็นเหมือนบุกป่ะ วุ้นเส้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
วุ้นเส้นวุ้นเส้นแบบสับๆ
ใช่เหรอ
หอมอร่อยมาก
อันนี้หมูสับกิมจิ
หมูสับกิมจิ อร่อย
มีธรรมชาติอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปตลาด mangwon กันถ้าแวะขนาดนี้ไม่ได้ไปสักทีนะ นี่ฮะนี่ไง mangwon ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงตลาด mangwon แล้วนะครับเห็นไหมที่บอกก็คือเป็นเส้นตรงยาวไปเรื่อยๆเลยยาวมากๆตรงอย่างเดียวเดี๋ยวเราเริ่มเข้าไปเลยดีกว่าไปครับ What is it?
떡갈비. Do you know 떡갈비?
I don't know.
It's made in pork.
Pork? I will try. How much per piece? 2,000. Okay, one.
เหมือนแฮมเบอร์
하나.
맛있게 드세요.
감사합니다.
감사합니다.
อ๋อหั่นแล้วเอาดิ감사합니다.
เขาทิ้งขยะให้เราตลอดเลย
ใช่เขาทิ้งขยะให้เราตลอดเลย นี่นะครับเป็นเหมือนแบบ แฮมเบอร์กหมูเนอะเป็นก้อนๆอ่ะบอลก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวลองชิมดูเขาไปอุ่นให้แล้วก็ใส่ซอสพริกมาให้เราด้วยนี่ชิ้นใหญ่มากกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อร่อยมาก
มีความคล้ายอะไรกับบ้านเราไหม
หมูปิ้ง
จริงเหรอ
นี่อ่ะผลไม้ไป เหมือนหมูปิ้ง รสชาติดีเลย หมูปิ้ง
เหมือนมันแน่นใช่เหมือนหมูปิ้ง
เขาสั่งอันนั้น3อันนี้1อันนั้น3เอาเหมือนเขาเลยวะ
อ่ะไป
จัดไปเหมือนเขาเลยเหมือนคนข้างหน้าเลยแล้วกัน เฮ้ยแต่เขาไม่มีอันนี้ดิแต่เดี๋ยวเรา mix อันนี้ดูมานี่น้ำตาล
เราเอาน้ำตาล
하나, 둘, 두 개, 네, 하나, 두 개, 하나, 네.
ทั้งหมด 5,000 หรอ
5,000เหรอ
ทอนด้วย
โอ้ถูกกว่า 5,000 แล้ว
감사합니다 ทอนมา300ทั้งหมด 4,700 ไม่ถึง150 บาท100กว่าบาทเองอะ120อะไรอย่างงี้มั้งทั้งหมดเนี่ย มาครับ ขนมปังที่สั่งตามออเดอร์คนข้างหน้านะ <laughs> ทุกคน บอลก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นขนมปังอะไรบ้างอันนี้เป็นแบบเหมือนชุบเนย
บางโก
น่ากินปะ
น่ากินมาก อร่อยมาก
เนื้ออ่ะ
ดูก็รู้แล้ว
อันนี้แบบเนื้อขนมปังมันจะมากกว่าไม่ค่อยมีความแบบดึง ไป
ไปเลย
อันนั้นมันจะกลวงกว่าอันนี้ตันเลยเห็นปะเนี่ยแล้วบอลก็ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรด้วยเนี่ย
เออว่ะ มันคืออะไร
มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> พี่ทิงลองชิมไหม หรือมันไม่มี
หรือว่ามันเป็นไตแป้ง
อาจจะเป็นไตแป้ง
งงง
ใช่ป่ะรสชาติแบบ หวานหวาน ก็ร้านตรงข้ามนะครับมีของกินที่น่ากินมากๆเลยมี ซุนแดป่ะใช่ป่ะที่พี่บอลชอบกินซุนแดใช่แล้วก็มีเหมือนข้าวปั้นใส่สาหร่ายอะไรด้วยไม่รู้ว่าแบบก้อนใหญ่ๆน่ากินแล้วก็มีแบบเหมือนปลาเส้นอ่ะแต่แผ่นใหญ่แล้วก็ม้วนๆเหมือนเห็นเขาทำเองด้วยนะ
เครื่องแดใช่ อ่า อ่า อ่า
น่าสนใจมากร้านนี้ไปเดี๋ยวชิมเลยสั่งมันทุกอย่างเลยฮะ This is a rice with seaweed อ๋อโอเคสั่งมั่วแล้ว
ไปเลย
ไม่รู้เลย ฮานะ ซุนแด
어디 to go 아니면 here?
To go
Eat here?
To go
To go
To go?
เด็ก
네.
อยู่แบบ we have cheese
치즈, 치즈.
cheese
이건 이제 김말이, 김말이.
คิมาริ ชีสฮานะ spicy คิมาริ
김말이, 오케이.
อันนี้นะฮะข้าวปั้นมันไม่รู้ว่ามันน่ามีไส้ข้างในเนาะ บอลเลือกจากอันที่หมดเยอะแล้วกันแล้วก็สีที่ชอบเอาสีม่วงหนึ่งอันแล้วกันทุกคน ฮานะ
เอาสูตรพี่ไป
สูตรพี่นะคิดไม่ออกจ่ายแบงค์ใหญ่ก่อน
네, 오케이.
เห็นไหม
9,500โอ้หมดนี่ ไม่ถึง300ที่
โอ้
mangwon คือของแบบราคาดีมากอะทุกคนมาเรามาชิมกันเลยครับอันนี้คือซุนแดของพี่บอลนะที่บอลชอบ มันเป็นเหมือน วุ้นเส้นเนอะแล้วก็เลือดซึ่งพี่บอลเข้าใจผิดมาตลอดว่ามันเป็นข้าวเลือดถูกปะ
เออเข้าใจว่าข้าวเลือด
แต่บอลว่ามันเป็นวุ้นเส้นดูจากแบบตาแล้วอะมันเนี่ยมันเป็นเส้นเส้นแบบนี้เหมือนในคิมารีอะเนี่ย
ไม่ผมแบบนึกภาพเครื่องในบ้านเราไม่ได้อ่ะ
วุ้นเส้น
คุณเพื่อนใช่ไหม
ข้าวไม่ยาวขนาดนี้ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเหมือนแบบปลาห่อที่วันก่อนเรากินไปไส้ปูอัดแต่พี่บอลจำได้ปะเหมือนกันเลยแต่อันเนี้ยมีหลายไส้มากให้เลือก
จำได้
อันนี้เป็นคิมารีนะฮะไส้เห็นไหมพี่บอลบอกแล้ว มันเหมือนซุนแดเลยไส้ข้างในอ่ะ
เหมือนกันเลย
ภายนอกอ่ะบอลว่ามันน่าจะเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นปลาที่เขากำลังทำอยู่แต่ว่าต่างกันที่ไส้ข้างในแล้วก็รสชาติแล้วก็ใบที่ห่อหุ้มบางอันก็เป็นใบโอบะบางอันก็เป็นสาหร่าย ต่อไปนะฮะเป็นเมนูที่แรนดอมสุดๆบอลไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรด้วยนะฮะ ข้าวปั้นสีม่วงนะครับผม มาเดากันข้างในก็คืออะไร ใหญ่มากก้อนหนามากดูดิ กินแล้วนะ
ไป ลุ้นเลย โอ้โห
อร่อยอ่ะ ไม่รู้แต่อร่อย
คืออะไรอ่ะ กิมจิ แบบหมูบุโกกิอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ต้องกัดเข้าไปอีกแต่ว่า คำแรกที่กินเข้าไปอ่ะอร่อยเลยก็คือข้าวปั้นสามเหลี่ยมนี่แหละ
ไปเลยไม่เป็นไร
YouTube โอเค โอเคไป เมื่อกี้เดินผ่านนะเห็นปิกาจูตัวละ 1,500 นะครับเขาบอกว่า มาชิโซโยมาชิโซก็คืออร่อยนะแล้วก็เรายังไม่ได้กินคิมบับเลยน่ากินมากเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งเลย คิมบับฮานะ
야채김밥 하나
คิมบับฮานะ ปิกาจูฮานะ
포장
มาครับ
คิมบับ
เรากินคิมบับแบบ original คือที่นี่แบบ ที่จริงเราต้องการจูยองมากกว่าอีกนะ
ใช่
คือที่นี่เขาพูดไม่ค่อยได้เลยนะแล้วบอลก็ฮานะอย่างเดียวเลยนะ วันนี้เป็นคิมบับนะฮะ
เขาพูดตอบอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไง อร่อยมากเลย
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยกว่าที่พี่ซื้ออีก
จริงเหรอ
โอ้โหคนละเรื่องเลย อันนี้มันดูไส้ดิไส้มันเยอะมากเห็นปะ
อันที่เราซื้อมัน frozen ไง
ที่เราซื้อมัน frozen อันนี้คือแบบทำสดเนี่ย
หอมมาก
อืม
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
งงเหมือนกัน
มีพลังแล้วเนาะ
งงเหมือนกันมันปิกาจูยังไงมันหน้าเหมือนหมีมากกว่านี่
อย่าไปทำลาย ความตั้งใจของเขา เป็นไงอ่ะ
อร่อยเลยอ่ะ
กัด
เอาหูมันไปหูอีกข้าง ไม่รู้อะไรอีกอ่ะ หมูเหรอ ไม่รู้ว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
เหมือนหมูทอด เหมือนหมู
ปิกาจูดีครับลองมาชิมได้นะครับปิกาจู มาเกาหลีต้องกินไก่ทอดเห็นร้านนี้เขามีหลายรสนะฮะดูดิมี white cream cheese mustard เฮ้ยน่ากินมากอันนี้แล้วก็ fruit chicken sweet หวานอันนี้ ไม่รู้อันนี้ พังพัง
Very spicy. Samsung, very spicy.
very spicy.
Very spicy.
What about this one?
A little bit spicy.
What about this one?
Little.
Little. อ๋ออันนี้เผ็ดมากอันนี้เผ็ดน้อย What about this one? Not chicken.
Chicken with
อ๋อตับนะข้างในcan
เครื่องใน
mix.
Can mix.
อ๋อ mix everything <laughs> cannot. โอเค ทุเกะ อุ้ยอันนั้นก็น่ากินนะนั่นน่ะลงมาใหม่เลยเนี่ย One piece.
One piece.
อ๋อ โอเค
<laughs> Rice cake service.
โอเค แถมด้วย นี่นะครับบอลสั่งมาเป็นแบบถ้วยคัพนะครับ 4,000 วอนนะฮะแล้วก็มีรสที่เขาบอกว่า recommend ก็คือเผ็ดน้อยกับ sweet นะฮะเหมือนเราสั่งป๊อปคอร์นเลยเนอะดูดิ
เออเป็นแบบ
สั่งแบบรสเผ็ดน้อยแล้วก็
มาเป็นถ้วย
ขอแถมอันหนึ่งนะฮะลองชิม sweet
มาสะอาด
ลองชิมชีสมัสตาร์ดดูก่อนอันนี้นะครับ
ไอ้ทิ้งบอกให้ ดีนะ
อร่อยกว่าเมืองยองดง
อยากได้ข้าวเหนียว
ไม่เอาข้าวเหนียวไม่เอาอันนี้
อยากกินข้าวเหนียวกับไก่อ่ะ
ไก่อันนี้มีความแบบร้อนข้างในนะฮะละอุละอุข้างในแล้วก็กรอบข้างนอกแบบ ฟูฟู texture ดีมาก โคตรอร่อยเลยอันนี้ นี่บอลไม่รู้มันคืออะไรมันมีถั่วแดงข้างในอ่ะแล้วเป็นแผ่นๆเหมือนขนมปังนะฮะทุกคน What is it? It's a
어,
muck bean? No?
호떡, Korean pancake.
Korean pancake.
예.
Ah, which one is good? Recommend.
Sprinkle 호떡.
อ่า
Sprinkle is 치즈.
อ๋อฮานะ
하나 드릴까요?
เด็ด คือจะบอกว่ามันก็น่ามีหลายไส้นะฮะบอลก็บอกว่าอันไหนเด็ดไปนะครับวันไหนแบบเยี่ยมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอันตัวที่เป็น Korean cheese หรืออะไรอย่างมันเป็นเหมือนแพนเค้กนะฮะนี้ 1,500 วอน อ๋อมันเป็นเหมือนคุก ชีส
예, 치즈.
อ่า นี่เป็นแพนเค้กของเกาหลีนะครับทุกคนบอลสั่งเป็นเหมือนโปะชีสมาก็คือหน้าชีส อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ดีใช่ไหม
ผงอะอร่อย
เออเหรอ แป้งอมน้ำมัน
แป้งไม่อมน้ำมัน
จริงเหรอโอ้โหจังหวะถ่ายเมื่อกี้คิดในใจแบบน้ำมันเยอะแน่เลย
ไม่อมน้ำมันเลย
มีความสุข
นี่หรอ mac and cheese
เอ อ no อันนี้มันชีสล้วนแบบมอสซาเรลล่าชีส
หรอ
ใช่
สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้ว mac and cheese หนึ่งอัน มาเรามาชิมกันครับโอ้ชิ้นใหญ่มากเลยอะทุกคน ชิ้นใหญ่มากเลยนะนี่กินแต่ของทอดนะฮะเด็กอ้วนนะครับ เดี๋ยววันจะกัดให้ดูนะครับทุกคนชิ้นมันอ้วนมาก mac and cheese โคตรจะอ้วนเลย
โคตรจะอ้วนเลย
กัดคำใหญ่ๆ ถูกอันปะวะ
อ๋อใช่มันมีไก่ หมูหรือไก่ไม่รู้ห่อเขาเรียกว่าอะไร
ห่อ
แหมน่าเสียนะเมื่อกี้
อร่อยมาก เต็มปากเลยอ่ะ ใครอยากกินตามบอลนะฮะสามารถมาได้เลยครับ Mangwon Market นะเดินง่ายเดินสบายนะครับทางตรงทางเดียวนะฮะไม่มีแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเลยก็
ไม่ต้องกลัวหลง
ใช่ไม่ต้องกลัวหลงนะครับผมส่วน EP หน้านะฮะจะเป็น vlog อะไรเราจะทำอะไรนะครับหรือจะไปกินที่ไหนนะฮะรอติดตามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย Mangwon Market